สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนสวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมก็โอเคนะครับก็กลับมาสู่โหมดการทำงานเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวรอรถไปก่อน นะครับก็ กลับมาสู่โหมดการทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็ มาถึง <laughs> ไม่ได้ว่างเลย นะครับก็รับแผนนะครับรับแผนรับภารกิจนะครับเพื่อที่จะออก ทำงานนะครับก็ภารกิจก็จะเป็น หมู่บ้านเป้าหมายบ้านสปอตไซต์ นะครับ มาถึงก็ รับแผนเสร็จแล้วก็เตรียมข้าวของเตรียมอะไรนะครับพี่น้องสงสัยใช่ไหมครับ ว่าเอ๊ะพี่จ่ามารอบนี้ทำไมใส่ ใส่หมวกปีกเออเสื้อเกราะไปไหน นะครับก็ ในการแต่งกายแบบนี้นะครับการแต่งกายแบบนี้นี่ก็เหมือนเดิมนะครับเข้า เข้าบ้านเป้าหมายลาดตระเวนพิสูจน์ทราบกดดันพื้นที่เป้าหมายในในพื้นที่นะครับก็ ถือว่าเสี่ยงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ เน้น นะครับเน้นการการคล่องตัวนะครับเน้นความคล่องตัวนะครับ ขอย้ำว่าเน้นความคล่องตัวนะครับถ้าเข้าพื้นที่ที่ว่าเสี่ยงๆสักหน่อยนะครับก็เน้นความคล่องตัวไว้ก่อนนะครับก็จะมีเสื้อกระสุน เสื้อกระสุน มองเห็นไหมครับสีดำเหมือนกัน นะแล้วก็ปืน ข้างใน ข้างในก็จะเป็น จะพวก ของใช้ของดำรงชีพนะครับในป่าไม่ว่าจะเป็นถ้วยข้าวมามงมาม่าปลากระป๋อง ผ้าห่มเปล ทุกอย่าง อยู่ในเป้นะครับผม ก็ ก็ไปกันไกลพอสมควรเหมือนกับที่ผมพาพี่น้องขึ้นเขาไปรอบก่อนนะครับก็ แต่งตัวแบบนี้เหมือนกันนะครับ ถ้า ลาดตระเวน เหมือนกับว่าอย่างเช่นในพื้นที่ พื้นที่ในหมู่บ้านหรือว่าพื้นที่ ขึ้นด่าน ขึ้นด่านข้างถนนอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเสื้อเกราะนะครับแต่ถ้าขึ้นป่าขึ้นเขา เข้าพื้นที่เสี่ยงนะครับเอาก็ก็เอาความคล่องตัวไว้ก่อน นะครับนี่ผมก็เพิ่งกลับมาถึงสี่โมงกว่านะครับมาถึงก็มีเวลาเตรียมตัวแค่ ชั่วโมงกว่าๆนะครับแล้วก็ไปรับแผน รับแผนเสร็จก็มาชี้แจงให้กับลูกชุดให้ชี้แจงให้ลูกน้องทราบในชปนะครับ ก็ทำความเข้าใจ ต่างๆในการไปบัตรนะครับก็อ่ะเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่ผมก็อ่ะเพิ่งจะเคลื่อนที่นะครับเพิ่งจะเคลื่อนที่ออกมานะครับก็หลังจากที่ว่าผมกลับไปบ้านหลังจากที่กลับไปบ้านนี่คือไม่ได้มีเวลาทำคลิปเลยนะครับพี่น้อง เนื่องด้วยสภาวะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับครอบครัวนะลูกบ้างเมียบ้างป่วยนะครับก็ไม่มีเวลาได้ทำคลิปเลยนะครับไม่ไม่มีเวลาได้คุยกับพี่น้องเลยนะครับนะก็ โอเคนะผมก็อยู่บ้านผมก็จะ ทดแทนเวลาที่มันขาดหายจากครอบครัวไปนะครับมานี้นะครับมาอยู่นี่ผมก็ทดแทนเวลาที่ขาดหายจากที่บ้านนะครับจะทดแทนเวลาที่ผมทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมไม่ค่อยได้ทำคลิปที่บ้านมานี่ผมก็จะ ทำคลิปมาเล่ามาพูด มาอัปเดตเกี่ยวกับการปฏิบัติงานให้พี่น้องได้ฟังได้ชมกัน นะครับอ่าโอเคตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องอ่าผมก็กำลังเดินเข้า อ่าในพื้นที่นะครับก็ตามหลังกันมา โน่น นะครับก็ลุยกันต่อนะครับอ่าในชุด นะครับในชุดก็อ่ามี อ่ามีเพิ่มมานะครับมีเพิ่มมาอีกคนสองคนนะครับบางคนอ่าพี่น้องอาจจะยังไม่ ยังไม่คุ้นเคยนะครับก็เราเข้าพื้นที่เป้าหมายเราต้องเพิ่มคนนะครับต้องเพิ่มคนไม่เพิ่มไม่ได้ นะครับอ่า ไปคนเยอะๆนี่มันจะดี นะครับ ก็อ่ากว่าจะเตรียมของได้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตไอ้เกี่ยวกับการปฏิบัติงานต่างๆให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับอ่า ผมตอนนี้ผมขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับอ่าต้อง ต้องเข้าให้ถึงใน เอ โอ นะครับอ่าเย็นนี้ต้องเข้าให้ถึงใน เอ โอ เอ โอ ก็คือพื้นที่ปฏิบัติการนะครับก็ต้องเข้าไปถึงบ้านเป้าหมายนะครับ แล้วก็ หาที่ตั้งฐานลาดตระเวน นะครับเพื่อที่จะหยุดหน่วย ได้ พักผ่อนแล้วก็จัดเวรยาม จัดอะไรกันนะครับดูความพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็พูดเท่าแต่ที่พูดได้ นะครับผมโอเคผมจะไม่ล้วงลึกไป มากกว่านี้นะครับเกี่ยวกับทางด้านการปฏิบัติของทหาร ทหารนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ดูได้ฝ่ายตรงข้ามเขาก็ดูได้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ <laughs> เอาพอเข้าใจกันนะครับเอาพอเข้าใจพอพอรู้กันนะครับก็ เดี๋ยวผมค่อย อัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบคุณอีกทีนึงนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยขอบคุณพี่น้องทุกคนเลยที่ คอยดูแลผมและก็เป็นกำลังใจให้กับ พวกผมและก็น้องๆกันมาตลอดนะครับ และก็ขอบคุณมากๆเลยที่คอย support กันมานะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ จำพวก ปลาแห้งจำพวกปลาหมึกจำพวก ข้าวสารอาหารแห้ง ปลากระป๋อง จำพวกมาม่าทุกสิ่งทุกอย่างยันถ้วยชาม ยันแก๊สที่พี่น้องส่งมานะครับผมกลับมาถึงก็ผมเปิดกล่องดูแล้วนะครับก็ มีแก๊สมาด้วยมี ถ้วยชามมีเสื้อกันฝน มีหลายอย่างเลย ผมกลับไปบ้านเสร็จแล้วก็ของมาส่งที่กองร้อยนะครับลูกน้องก็เอาไป ตั้งไว้ในห้องนะครับผมมาถึงก็นี่ผมแกะนะครับที่เป็นของกินก็แกะไม้น้องๆถือได้ออกไปดำรงชีพในป่ากัน นะครับก็ กระจายให้คนละถุงสองถุงนะครับได้ถือกันทุกคน นะครับผม นะก็เอา เอาของกินเอาอะไรมาที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับก็เอาติดเป้ติดล็อกแซกมาด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณมากๆเลยที่คอยอำนวยความสะดวกและก็คอย support นะครับ เป็นแรงใจเป็นกำลังใจกันเข้ามานะครับผมก็โอเคก็มืดค่ำแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงาน ขออนุญาตเดินก่อนนะครับ เดี๋ยวเกิดมีอะไรนี่จะเอาไม่ทัน นะครับเพราะว่ามันมืดมากเลยดูพี่น้อง อ่ะดู นะครับพื้นที่แบบนี้นี่ อันตรายด้วยนะครับอันตราย เราเดินเดินเขาซุ่มข้างทางนี่เรา อาจจะเอาไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นนี่มัวแต่คุยอยู่ไม่ได้นะผมก็ต้องขออนุญาตทำงานก่อนนะครับต้องขออนุญาตระวังตัวก่อนนะก็มาคุยมาพูดให้พี่น้องฟังกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยอัปเดตคลิปให้พี่น้องได้ ได้ดูได้ชมกันนะครับผมผมก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ